สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มี เพื่อนของเราท่านหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเห็นเครื่องตัดหญ้า gx35  นะครับ ตัดหญ้าให้วัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้ เอาเครื่อง gx35 มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น ไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็ซื้อมา น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ จะเอามาลองตัดหญ้าวัวนะครับ นี่นะครับ ใบที่ใช้ก็เป็นใบแบบนี้นะครับ หญ้าที่ตัดก็เป็นหญ้า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับ เครื่องตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อ่าทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆการตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าเพงโกล่านะครับก็จะตัดยากหน่อยนะครับ เพราะว่าหญ้ามันเลื้อยแล้วนะครับ นี่นะครับดู ที่เลื้อยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ตัด ตัดไปนะครับหญ้ามันอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นต้นตรงๆนี่ตัดสบายเลยนะครับ ถ้าตัดหญ้าให้วัวนะครับ ตัว Honda gx35 ก็จะเหมาะสมที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ Honda แท้นะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ ผมก็ใช้เครื่องเป็น Honda แท้นะครับ gx35 นะครับเป็นรุ่นข้ออ่อนนะครับ ใช้มาแล้วสองตัวนะครับ ความทนทานก็ ถ้าใช้แบบปกติทั่วไปนะครับ ผมใช้ ช่วงตัดต้นข้าวนะครับแล้วก็ ไอตอนตัดต้นข้าวนี้ตัด ทั้งวันเลยนะครับ เครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัดหญ้าให้ ควายนะครับก็วันละ หนึ่ง รถกระบะนะครับเป็นแบบอัดแน่นๆเลยนะครับ เครื่องไม่มีปัญหานะครับช่วงสี่ปีนะครับ พอหลังจากสี่ปีไปนะครับ เครื่องก็จะเริ่มเสียนะครับ อันนั้นเป็น Honda แท้นะครับที่ใช้ ไอ Honda เทียมผมก็เคยใช้นะครับใช้มาแล้วสองเครื่องนะครับก็ พังไปแล้วทั้งสองเครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของพี่เขยนะครับเอามาตัดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวพวกเครื่อง gx35 นะครับพวกเครื่องจีนนะครับ ตอนนั้นผมซื้อมานะครับ ปัญหาแรกเลยนะครับ ก็เป็นไอ้กระเดื่องกดวาล์วนะครับหัก ไปอันหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องราคาถูกนะครับนี่นะครับพวกนี้นะครับถ้าใช้งานหนักๆนะครับ ก็จะขาดนะครับ พวกเครื่องราคา สองพัน นะครับนี่นะครับพวกนี้จะขาด แล้วก็ตัวนี้นะครับแต่แถวนี้ก็ น่าจะแถวนี้นะครับ ขาดด้วยนะครับ ก็ตามราคานะครับถ้าใช้งานไม่หนักก็โอเคนะครับ อย่างเครื่องตัวนี้นะครับก็ ใช้งานมาก็ ปีกว่าๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ถ้าใช้งานไม่หนักมากก็ โอเคอยู่นะครับสำหรับเครื่อง ที่ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ อย่างตัดหญ้าให้วัวนะครับ ประมาณวันละ หนึ่งรถเข็นสองรถเข็นนี่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้หนักๆนะครับอย่างเช่น ตัดหญ้านะครับนี่นะครับแปลงนี้ตัดวันเดียวนี่ก็ เครื่องก็ไม่ค่อยทนนะครับเพราะใช้งานหนักเกินไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นของแท้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นะครับอย่างตัด ใช้งานเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ